สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายการบ้าน De Casteljau Algorithm นะครับ ผม Mattanapol Kongutaigul อ่า De Casteljau Algorithm เนี่ย เป็นอัลกอริทึมที่ใช้สร้างเส้นโค้งจากจุดที่กำหนดมาให้ อ่า ตอนแรกสมมติว่าอันนี้เรากำหนดมา สี่ จุดนะครับ แล้วจุดนี้เนี่ยก็ลากต่อกันเป็นเส้น เป็นเส้นตรง สาม เส้น แล้วก็ทีนี้เราจะใช้หลักการของ Bezier Curve ก็คือจะแบ่งเส้นเนี่ยเป็นอัตราส่วนต่างๆ อ่า อย่างแรกก็เป็นอัตราส่วนที่เท่าเท่าเท่ากันหมดทุกเส้น เสร็จปุ๊บก็ลากเส้นจากจุดต่อจุดของจุดที่เราแบ่งจากเส้นตรงตะกี้ อ่า ก็จะได้เส้นใหม่มาสองเส้น แล้วเสร็จปุ๊บก็ทำเหมือนเดิม ปั๊บ อ่า ได้มาแล้ว กลายเป็นอีกหนึ่งเส้น แล้วไอ้เส้นนี้เนี่ย ไอ้มันก็จะสุดท้ายมันจะได้เป็นจุด พอมันได้เส้นสุดท้ายเนี่ย เราก็เอามาอีกไอ้อัตราส่วนเดิมเนี่ย อีกหนึ่งจุด แล้วเสร็จแล้วไอ้เอาก็จุดพวกนี้มาต่อต่อกันไปเรื่อยๆ โดยขยับอัตราส่วน มันก็จะได้เป็นเส้นโค้งที่ค่อนข้างสวยงาม ตาม De Casteljau Algorithm ทีนี้ก็มาดูที่เราเขียน อ่า อันนี้เอาที่โค้ดที่อาจารย์เอามาให้เอามาดัดแปลง ใส่ไอตัว recursive ไปนิดเดียว ปุ๊บก็ได้มาเป็น อ่า โปรแกรมที่สร้างสามารถสร้างเส้นโค้งจากจุดที่ให้มาได้โดยใช้ De Casteljau Algorithm อ่า เดี๋ยวจะลองรันให้ดู งง อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ ตะกี้นี้ อ่า ปรับตรงนี้ไว้ว่าเป็นสอง อ่า ลอง ลองทำเล่นๆ เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ย ยิ่ง ยิ่งไอตัว ตัวตรงนี้เยอะเนี่ย มันจะยิ่ง smooth เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกำหนด อ่า อัตราส่วนที่จะใช้ และเป็นตัวกำหนด อ่าจำนวนที่เราจะแบ่งด้วย อ่า นี่ลองกำหนดเป็น เป็นห้าดู กำหนดเป็นห้าปุ๊บ ออกมาปั๊บ อ่า เริ่มใกล้ๆรูปหัวใจแล้ว แต่ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ที่อาจารย์กำหนดมาให้ตอนแรกเนี่ยเป็นห้าสิบ เป็นห้าสิบน่าจะ smooth มาก อ่า เป็นห้าสิบ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม